สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำการทดสอบเอทีฟอนนะครับ สารเร่งสุกนะครับเอทีฟอน เราจะมาทดลองกับ อะโวคาโด ปกติที่เราจะเคยเห็นเขาใช้กับทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราป้ายทุเรียนด้วย แล้วก็ พอดีทุเรียนตัว ลูกนี้ กิ่งมันหักนะครับ กิ่งมันหักความแก่ก็ได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นสารเอทีฟอนนะครับ ผมจะใช้นี่ก็จุ่มไปก็แล้วกัน แต้มนะครับ แต้มตรงขั้ว เคยเห็นเขาทำนะครับ ในขณะเดียวกันอะโวคาโดนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบ อ่ะ เอาเป็นว่า ลูกนี้ เราจะเอาตัดประมาณนี้นะครับ ตัดประมาณ ประมาณนี้ แล้วก็จะ อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เพียว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาจุ่มน้ำยาใหม่ เพราะตะกี้มันใช้กับทุเรียนไปแล้ว จุ่มเอทิฟอนมา ประมาณ เดี๋ยวเราจะทดลองสักพิงเกอร์ตันนะครับ ที่ว่าสุกยากๆนะครับ นี่คือพิงเกอร์ตัน เราทดลองเฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้เอาไป ว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันจะมีแล้วเดี๋ยวค่อยไปตรวจดูอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไง เราจะทำ แต้มสองลูกนะครับ กับไม่ได้แต้มสองลูก เราดูว่าเป็นยังไงครับ ระหว่างที่แต้มไปแล้ว นี่ตะกี้นี่มันจุ่มถูกหรือเปล่าเนี่ย มันก็มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวนะ ถึงไหมเนี่ย น้ำยามันอยู่ลึกหรือเปล่า ไม่โดนหรือยังวะเนี่ย มึงอาจจะไม่มีไม่โดนเนี่ย โดนละ น่าจะโดนนะ อ่ะโอเค โอเค ยังไงก็เดี๋ยวรอ รอดูผลนะครับ ว่ากี่วันสุกเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข้อมูลให้เพิ่มเติมนะครับ นี่เป็นเอทิฟอน ทดสอบดูกับสองลูก ที่ไม่ได้ กับสองลูก ที่ทาไปแล้วนะครับ ว่า กี่วันจะสุกยังไงเดี๋ยวเรามาดูฝากติดตามนะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนั้นที่เราได้ทดสอบเอทิฟอนไปกับทุเรียนนะครับ ทุเรียนนะทุเรียนผมวางไว้ตรงนี้ ทุเรียนก็เราจะเห็นว่าจุกนั้นหลุดไปแล้วนะครับ กับอะโวคาโดนะครับพิงเกอร์ตันที่ว่าสุกยากๆนะครับ ที่มีปัญหาเราก็เลยลองใช้ดูนะครับ วันนี้เราจับดูนะครับ หลังจากวันนั้นวันที่เท่าไหร่วันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด วันนี้วันที่สิบหกก็ผ่านมาห้าวัน ห้าวันนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่านิ่มมากแล้วครับเนี่ยนิ่มทั่วโลกแล้ว แต่ในขณะเดียวกันที่ไม่ได้ป้ายนะครับ ยังแข็งอยู่นะครับเนี่ยขั้วยังไม่ไปไหนเลยครับเนี่ยแข็งโบ๊ะเลยครับนี่ฮะ แต่ในขณะเดียวกันนี้ครับนิ่มไปแล้วครับเนี่ยนิ่มไปหมดเลยขั้วก็เดี๋ยวดูนะ ก็เดี๋ยวเราผ่าดูดีกว่า คือลูกไม่แก่นะแต่ว่าเราลองดู สุกนะครับเดี๋ยวผมลอง ลองสไลด์เนื้อดูนะครับ นี่เราให้รู้ว่ามันสุก เนี่ยฮะ สุกนะครับเดี๋ยวลองผมชิมดูดิ ก็ได้รสชาติอยู่นะครับได้รสชาติเป็นของพิงเคอร์ตันนะครับ สุกนะครับสุกทั้งสองลูกเลยนะเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปเช็คดูอีกทีหนึ่งว่า มันจะมีผลอะไรไหมยังไงนะครับผมก็คิดว่าสารเอทิฟอนเนี่ย เมื่อใช้กับทุเรียนได้กับอะโวคาโดก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวแน่นะเดี๋ยวเราต้องมีการไปตรวจดูอีกทีนะแต่ในวันนี้ผมจะลองชิมให้ดู ก็ สุกกำลังดีครับเนี่ย สุกกำลังดีแต่ว่า จะมีผลหรือไม่นั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในขณะเดียวกันโอ้โหนี่แข็งบล็อกเลยครับจำไม่ได้ ก็สรุปแล้วก็คือผมว่าน่าจะเริ่มตั้งแต่สี่วันแล้วแหละแต่พอดีผมเช้าเนี้ยผมเพิ่งมาจับดู เพิ่งมาจับดูก็เลยว่าเออเห็นมันนิ่มก็น่าจะอยู่สี่ห้าวันนะฮะแต่นี่คือความแก่ อืมยังไม่ได้นะครับพูดตรงๆว่าความแก่ยังไม่ได้แต่แล้วก็บ่มสุกนะครับบ่มแล้วก็ รสชาติก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะในความรู้สึกของผมนะ แต่ก็ต้องต้องมีการชิมกันหลายๆคนมีการทดลองกันอีกหลายๆอย่างนะครับ ในขณะนี้ที่เราป้ายเนี่ยปริมาณที่เราป้ายไปเนี่ย มันจะเยอะหรือมันไปหรือเปล่าหรืออะไรมีสารตกค้างอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวขั้นตอนพวกนี้เดี๋ยวเรา รอกันรอกันนะครับเพราะว่าเราต้องไปส่งห้องแลบ ว่ามีตรวจสารเอทิฟอนซึมเข้ามาสู่ภายในตกค้างแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่วันนี้ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นที่ผมทำทดลองให้ดูก็คือว่า อ่ามันสามารถบ่มสุกได้นะครับบ่มสุกแล้วก็ไม่เสียหายครับสวยเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ไม่ได้มีความเสียหายอะไรเลย ก็ถือว่าเอาตรงนี้ตรงนี้ที่เราเก็บมาเนี่ยมันแค่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ยังไงก็ เรา ต้องศึกษาร่วมกันไปนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ